สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามือที่3กับแฟนเราเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะคะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นใบที่1 ใบที่2 ใบที่3 และใบที่4ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ที่จะใช้พยากรณ์ค่ะ ค่ะ เรามาฟังคำทำนายใบที่1นะคะ ในส่วนของความรักของเขากับแฟนของเขากับมือที่3นะคะ เพิ่งมองว่าเขายังอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็พยายามสร้างอนาคต พยายามมองหาอนาคตที่ดี อาจจะมีการซื้อบ้านหรือมีการทำงานร่วมกันอะไรต่างๆด้วยซ้ำนะคะ คือตอนนี้เขายังไปกันได้ดีค่ะ ในส่วนของใบที่2ค่ะ ใบที่2ก็มองว่าเขาก็พยายามทำงานเก็บเงินแล้วกันนะคะ ช่วยกันทำงานหาเงิน แล้วก็มีโอกาสที่จะแบบว่า มีในเรื่องของการความสัมพันธ์ที่ว่าค่อยๆเติบโต ค่อยๆพัฒนาได้ แต่ว่ามันก็ยังเป็นแค่แบบว่าการคบกัน แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์หรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นมันก็ยังมีโอกาสที่ว่า จะจบหรือเริ่มหรือไปต่อได้เช่นกันค่ะ แต่ตอนนี้ยังไปต่อนะ ไม่ได้ว่าถึงขั้นนั้นค่ะ ใบที่3ค่ะ ในเรื่องของความรักอันนี้เริ่มแหละ เริ่มมีปัญหาในเรื่องของการเงินแล้วนะคะ เรียกว่าอาจจะเริ่มไม่เข้าใจกัน เริ่มฝืดเคืองนะคะ หรือเวลาคบหากันอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะกว่าที่คิด ดังนั้นเริ่มระหองระแหงแล้ว หรือเผลอๆนะเขามีมือที่3 เขาก็ยังไม่ห่างคุณนะคะ เรียกว่าไปๆมาๆกับคุณนะคะ มันก็เลยไม่จบคาราคาซัง ใบที่4ค่ะ นี่เรียกว่าบางครั้งอะค่ะ มันเหมือนกับว่าเขาไปติด เขากับมือที่3เหมือนกับมันมีปัญหา มีอะไรบางอย่างที่มันติด มันก็เลยแยกจากกันไม่ได้ค่ะ จริงๆไม่อยากติดด้วยนะ เพราะว่าคือบางทีเช่นสมมติว่าโดนถ่ายคลิป เผลอเมาแล้วไปมีความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆที่ไม่ตั้งใจก็ตามอะค่ะ อาจจะโดนหลอกล่อ โดนจูงใจอะไรต่างๆด้วยซ้ำนะคะ แปลว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้โอเคกับมือที่3เท่าไหร่ แต่ทีนี้มันออกไม่ได้ หรืออาจจะติดในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างอื่นก็ได้นะ ซึ่งบางครั้งอะค่ะ เราอาจจะให้เขาไม่เพียงพอหรือว่าไม่ถูกสเปคกับเขาก็ได้เนี่ย มันก็เลยทำให้เขาไปติด แต่ทำให้เขาแบบติดแล้วเขาไม่โอเคนะ ไม่ดีด้วยซ้ำถ้าพูดถึงอะค่ะ ถ้าคุณช่วยเขาได้ก็ดี ถ้าใครเลือกใบที่4นะค่ะ ก็ฝากในส่วนของ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยด้วยนะคะ ค่ะ เพิ่งเริ่มต้นดูดวง 59 บาท สนใจก็ติดต่อมาได้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ